เขาบอกเป็นคนรู้ใจตูมตามจะต้องเป็นคนอดทนเพราะบางทีนะคุย3 ปีอาจจะไม่ได้คบเลยก็ได้ เหรอ
จริงไหม
ก็จริงครับคือจริงๆผมจะมองว่าณตอนนี้ถ้าผมจะคบใครอ่ะผมไม่ได้มองแค่แฟนแล้วครับผมอยากมีเมียอยากมีลูกอยากมีครอบครัวแล้วทีเนี้ย้
เอาแล วเอาแล้วสาวๆ
ใครที่ชอบตูมตามแล้วอยากจะมาคุยกับเขาคุณต้องพร้อมจะเป็นเมียเขาเลยนะตอนนี้
ฟังไว้ดี คือเขาตั้งใจหาครอบครัวแล้วด้วย
ครับ
ไวไงไวแล้วไง
ด้วยไวได้แล้ว
ได้หมดแล้ว
มันก็เลยยากครับเพราะว่าคำว่าชอบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายแต่คำว่ารักมันกลายเป็นว่ามันคายออกมายากมากเลยนะเวลาเนี้ยครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้ พูดง่ายๆเริ่มเตรียมตัวแล้ว อย่างแรกก็คือมีธุรกิจใหม่อยู่
ใช่ครับ
อะไรเอ่ย
ก็เพิ่งแบบออกล็อตแรกมาสำหรับน้ำปลาร้าครับผม
ว้าว
น้ำปลาร้าตูมตามครับผม
เอามาดูเลย
แท้แน
อันไหนขอดูหน่อยนะครับ
่
ครับ
โอ้มันจูขวดวัยรุ่นมากเลย
น้ำปลาร้าตูมตาม
น่ารักเนาะแพ็กเกจ
ใช่ครับ
ไม่เชยเลยไม่เชยเลยแพ็กเกจดีมากแล้ว
อะ
ผม
ก็มีหน้าตุ่มตามอยู่ข้างหน้าเลย
เมื่อยไหมลูกเมื่อยไหม
เมื่อยครับแม่
เอางี้เดี๋ยวตุ้มตามจะเมื่อย
อ๋อ
วางไว้ลูก
นี่ ตัก
จ๋า
ไม่ต้องเลยอันเนี้ยมันพิสูจน์มันไม่แข็งแรง
เดี๋ยว ที่ถ้าลูกสาวมาเห็นแล้วมันจะถามว่าพ่อไปทำงานเป็นพิธีกรเหรอลูก
โอ้น่าสงสารลุกขึ้นมานะลุงนะ
เอ้าเดี๋ยวนี้ลูกสาวยังถามอะไรลุงลงอยู่เหรอครับ
อยากจะคบกันด้วยแบบว่าเป็นนั่นมาหรือว่าอยากจะมีเรื่องตอนนี้เลยตาม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อย่าเพิ่งทะเลาะอย่างนี้อย่าเพิ่งทะเลาะเอาถามเลยอย่างเงี้ยเป็นลูกเขยได้
เอา
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เอาไหมครับ
เอาครับเพราะว่าเนี่ยลูกเขยมันต้องสไตล์แบบนี้สนุกสนานเฮฮาตลก
ทำมาหากิน
ไม่ใช่อย่างไอตัวปัจจุบันเนี้ย
อีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คุยน้ำปลาร้าน้องก่อน
ผมมาก่อนนี่ไปทำเป็นมายังไงครับถึงได้ทำน้ำปลาร้าตัวนี้
ผมชอบกินอยู่แล้วคือต้องบอกว่า เวลาไปทำงานเงี้ยครับกลับมาดึกๆเนี่ยผมก็จะไปนั่งร้านลาบร้านส้มตำอะไรเงี้ยคนเดียวด้วยนะครับคือ
นั่งคนเดียว
ใช่ครับที่พูดคืออยากมีคนไปนั่งด้วยครับ
นี่ออนหน้าดูออนหน้าดู
อ่อนอ่ะ
กลับเข้ามาปลาร้าก่อน คือผมชอบกิน
แล้ว มาเป็นที่มาที่ไปยังไง
แล้วก็ได้ไปรู้จักกับทางพี่เพชรสหรัฐใช่ครับก็เลยคุยกับพี่เขาว่าพี่อยากทำขึ้นมาเป็นแบรนด์ของผมแล้วก็ผมอยากให้น้ำปลาร้ามันดู friendly มากขึ้นครับด้วยดีไซน์ขวดอะไรต่างๆครับให้มัน
เนาะน่ารักเนาะ
ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะให้วัยรุ่นได้ดูได้ใช้ได
อันนี้แพ็กเกจจิ้ง
ใช่ใช่ครับแล้วก็รสชาติก็
้
นั่นน่ะสิรสชาติ
เป็นแบบที่เราชอบกินครับผมเป็นคนอีสานแท้ๆเวลากินเนี่ยเราจะกินแบบนัวๆคลักๆจริงๆแล้วมันแบบอร่อยถึงใจครับ
อ๋อ อืม
อ้าวถ้าพูดถึงอีสานลุงบอกจัดให้เลยวันนี้
ครับผม
เฮ้ยผมมีส้มตำ
เหรอ
ผมมีส้มตำ
นี่วันนี้ลุงก็คุยตั้งนานแล้วบอกเด็ดมาก
พี่มีส้มตำแต่พี่ไม่มีปลาร้า
อ้าวเขาไม่รู้ว่าแต่ว่าส้มตำของพี่นะเดี๋ยวลองกินดูก่อนว่าอร่อยขนาดไหน
ครับ
อ้าวส้มตำมา นี่
ร้านไหนพี่ลง
ร้านส้มตำในตำนานไงทุกคนนี่รู้จักกันหมดร้านแซ่บวันรัชดา
ครับ
โอ้โห
เปิดมา 20 ปีใช่
20 กว่าปี
คนกินเยอะมากเด็ด
แล้วแต่ละอย่างเนี่ยเอามาให้ลองชิมกันเลยนะ
ครับ
นี่แล้วเป็นร้านที่อยู่กรุงเทพนะแต่ถูกคอคนอีสานที่สุด
ใช่ผมก็กินตอนผมพักอยู่แถวอโศกผมก็สั่งกินประจำครับ
เอา นี
ไปสั่งกินด้วยแล้วก็เคยไปกินที่ร้านไหม
ใช่ครับผม
่น้ำลายมันสอ
เคยครับ
โอเค
จริงน้ำลายมันสอแล้วอะ
เอาลองนะ
เอ้าชิม
อันนี้อะไรครับนี่อะไรครับ
ตำ
ตำไหลบัว
ตำไหลบัว
อันนั้นที่ตามจะกินคือตำถาด
ตำถาด
มีหอยเชอรี่เนี่ยหอยเชอรี่กึบกึบกึบ
แบบไหนที่ตุ้มตามชอบ
กินบ่อยๆก็จะเป็นหลวงพระบางครับ
เหรอ โอ้เหรอ
มันคืออะไรมันคือ
มะละกอ
มะละกอนี่แหละ
แต่เขาหั่นเป็นเส้นใหญ่
ก็วาง
เป็นไงบ้างครับ อร่อยเนาะ
นี่ท่านผู้ชมอย่าน้ำลายไหลนะคุณโทรไปสั่งเองแล้วกันนะร้านเนี้ย
พี่ฮะ เฮ้ยพี่ถามหน่อยน้ำปลาร้าเนี่ยนอกจากทำส้มตำแล้วทำเมนูอื่นอีกได้ไหมลูก
ครับ ทำได้เยอะมากครับ
อะไรบ้างอย่างเช่น
ถ้าอย่างที่บ้านทำก็จะเป็นแบบพวกสปาเกตตี้ก็ทำได้ครับ ใช่ครับ
ทำไง
ทำไมก็ที่ใส่ส้ม
หลายๆคนอาจจะเคยกินสปาเกตตี้แบบซอสกะปิซอสอะไรเงี้ยครับซอสปลาร้าก็ทำได้เพราะว่าเรามีการปรุงรสมาแล้ว
โอ้โห
เรามีการมาดัดแปลงมาจนให้มันเป็นเหมือนซอสขวดหนึ่งที่มันสามารถปรุงรสลงไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะนัวขึ้น
เฮ้ยพูดอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เรากินดีกว่าวันนี้
มีสูตรพิเศษไหมไหนๆมาแล้วเนี่ยเราก็ทำน้ำปลาร้าอยู่แล้วแล้วเอาน้ำปลาร้าคุณจะทำให้เรากิน
ได้เลยครับได้ครับ
ได้ป่ะ
เย
เอ้าถ้างั้นให้ตุ้ม้ตามทำให้หนึ่งเมนูครับลองดูทำอะไรให้กินครับ